สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิไปหมายที่เจ็ดเนาะครับเนาะปะโทหมายที่เจ็ดนี่อยู่ไซเนาะบ้านนี้เอาปาโทคือขนาดท่านผู้ชมเอ้ยนี่เบิ่งโน้นนี่อืมน้ำขึ้นไหมครับ ตีลงไปมันก็สอบกึบตัวแล้วนี่เออไปไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาหมายที่เจ็ดห้าหกหกเลยเนาะเออตีแบบสอบกึบรถหมายที่เจ็ดนี่ป้าน้ำแถวนี้เบิ่งได้ยังมีหนองมีอย่างได้ครับท่านผู้ชมเอ้ยนี่มันบอกจากเพียงนักแข้งเลยได้นี่อืมเพียงนักแข้งนะครับปลามันก็สิอยู่แถวๆนี้แหละประมาณประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ปลาประมาณเพียงหนักแข้งนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาเบิ่งหกหกโตหกหกเลยเนาะเออเอาแบบว่า ตีเข้าไปในป่าหญ้าเลยแหละแม่นบอกค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบมาในป่าหญ้าแล้วปลวกกินรถนะเออทางควายย่างนี่บ่ทางควายย่างแน่นี่เป็นแปลนนี่ครับทางควายย่างเดี๋ยวหลบๆมาทางควายย่างคือสิโบมีแล้วล่ะมันคือสิตื่นแล้วเดี๋ยวหลบๆมาทางนี้ครับอุ้ยโจโถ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 คืออยากเลิกวะอ๋อโถตกจะดุ่มลงได้เมื่อกี้นี่พาพาท่านผู้ชมลุยขนาดเลยมานี่อืมหมายที่เท่าใดแล้วบัดนี้ท่านผู้ชมหมายที่เจ็ดที่แปดแล้วบ่มาหมายที่เท่าใดก็มานี่แหละเอาสมมุติว่าเป็นหมายที่แปดเนาะหมายนี่เนาะเอาท่านผู้ชมอึ๊บโอ้โหมาชมกันแบบใกล้ชิดติดขอบสนามหมายนี่หกขนาดครับท่านผู้ชมเอ้ยเออเห็นอยู่บ่ล่ะเห็นอยู่บ่เออเอาเห็นเห็นเห็นคนว่า <laughs> อืมเห็นตอนปลามันสวาบนะ ขึ้นรถล่ะ เสียงควายฮ้องได้ท่านผู้ชมไหม ป้าโท เอ่อมาได้มาได้ก็สิเว้าแหละแม่เพิ่นแสดงว่าสิ ออกมาเล็มหญ้าทางนอกนี่เบิ่งบ้านนี่ ต้องต้องแต่งแต่งอยู่เสียง มักกะล่อง โอ้ โอ้ยเกาะกกอันนั้นแหละครับท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โธ่ กกใบยะลาบยักษ์ครับอืม ไปไปกู้กู้กู้ครับเบิ่งโน้ผู้ ป้าบติดป่าแต่ว่าติดใบยะลาบยักษ์ครับ อือหือ ติดใบยะลาบยักษ์ครับท่านผู้ชม เบิ่งโน้นี่ อ๋อ อุยโต โหโธเลิกเติบได้เด้อบ่นี่ท่านผู้ชมเอ้ย อืม ป้าจากเพียงหัวเข่าได้ครับ โอ้โห พระเจ้าพระคุณเอ้ย ป้าโธ คาบ